สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับน้องปาร์ค น้องปาร์คไก่เราวันนี้เราจะมาดวลกับไก่ปาร์คนะครับกากกว่าผมเยอะ เรามาดูกันครับเริ่มเลย
ไอ้ไอ้นี่ เอากูยังไม่เอา
โอ้ กระจอกว่ะเนาะคุณว่าไหม
กินน้ำอยู่ ยังไม่เอาครับ
ดูครับ ยศวีกี่กาก ยศหมาดากขาด
มันยามผมครับมันยาม ไอ้สัส
อะไรคุณทำอะไรของคุณคุณทำอะไรของคุณดูครับไก่ไก่อย่าให้ผมถ่ายคลิปครับถ่ายคลิปเราจริงครับ เขาเรียกว่าไก่กาครับต้องเข้าใจ
ใช่มันไก่กากอะปลากระป๋อง
มันไม่เคยชนะใครเลยครับมันชอบน้องเกลือครับ
แค่นี้ชอบพา
ปลาไหน
พาสกา
เห็นตำแหน่งมึงละ แต่ยิงไม่ทัน
อยู่ไหนครับพี่
มึงอยู่ด้านบนน่ะ ยิงไม่ทัน โอ้ยิงไม่โดนเลยปักรอหมดแม็กเลย
พี่เต้ไปไหนแล้วครับกลัวจะทำหดแล้ว
ไม่กลัวหมดครับ กลัวน้องปักแกตายครับ โอ้ยแม็กหมด
โอ้โห
เล่นซองก่อน
เมื่อกี้พูดเมื่อกี้พูดว่าอะไรล่ะครับพี่
กล้าเล่นซองไหมครับ
โอ้อย่าเลยครับ
กาเกิน
สับคิว
กาเกินใช่ไหมครับ
สับคิวไงล่ะครับสับคิวไงครับ
โอ้ สับไม่เป็นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ยยิงไม่ออกว่ะ
โอ้กระสุนหมดเลยครับพี่เต้ทำว่า
ไม่เอาใช้คิดดีกว่า
โอ้โห
ซองกากเกิน ที่
โอ้ขี้เกียจโป
วันนี้ผมมาเล่นกับไก่ครับผมอ่อนให้ไก่ให้เอาจริงเลยไหมครับ
โอ้ย เอาจริงเลยครับ
ครับได้ครับ
ผมอยากแพ้คุณมานานเลยครับไม่เคยแพ้สักครั้ง โอ้โห พอดีเลือดเหลือสิบสาม
ไม่ยาวขว้างมาครับ กากเอง
สิบสามจริงๆนะ
กากเองครับ
อ๋อ โอ้โห
โอ้อย่าอย่ากากเกินไปครับผมไม่อยากดวลกับไก่กากครับเสียเวลาไปหาดวลกับพวกเทพดีกว่า ดวลกับไก่ไม่ดีเสียเวลา โอ้รู้ได้ไงครับโปเหรอครับ แต่ไม่เป็นไรครับหน้ากากเด้ง มึงใช้
ผมเมืองไอ้แสบ
ครับ
เดี๋ยวกับไก่ป้าปลากระป๋องนะผม
ใช่ครับอย่าไป
ผมผม
อย่าไปรับมันเข้าแคนนะครับกากเกิน
ผมเป็นเสนาครับไอ้สัตว์
สีหน้ากากอะดิ ยิงย้ำๆครับ คิดคู่กับกาใส่มาเลยครับ
ยิงแม่งไม่โดนสักกระดันเลย
เลือดเหลือเท่าไหร่ ว่าไม่โดนสักนัดอ่ะ
กูยิงมึงไม่โดน
อ๋อเหรอ สวัสดีครับน้องปาร์ค
อุ้ยเป็นไรเหรอครับใครทำคุณครับ
ซองไหมครับ
โอ้มาดีครับผมไม่ได้คุย
เดี๋ยวผมฆ่าคุณให้เปลี่ยนซองก็ได้
เอ้าสไนไหมครับ
มาครับ
มามาฆ่าฆ่ากูตาย
แม่ครับคุณฆ่าผมไม่ได้ก่อนครับ
เอา
เอาคุณ ล้างออกดี
อยู่ไหนกันครับ
มึงอยู่ไหนไม่ทราบ
เมื่ออยู่ไหนไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้หน้าส้นตีนไอ้กากเอ้ย ดูมันเรา
พี่
มีแต่
ตามผมแล้วพี่
คุณน้องปาครับมีแต่เก่งแต่ปากครับ
เก่งแต่ปากเรื่องไม่อยากจะขึ้น
และอยากเอาน้องปาไปกายได้ กาใส่หัวครับ
ตัดกระสุนหมด
น้องปาของเราครับอุ้ยระเบิด
โอ้ ไก่ปลาปลากระป๋องเนี่ยว่ะ
โอ้คะแนนนำแล้วกัน
โอ้สไนไม่ไหนซัด
นี่ นี่สไนด์แล้วเนี่ย
เออมา
สไนด์รอแล้วเนี่ย เอาไหนบอกสไนด์ครับ
เอาก็กูใช้พกก่อนไง
มาเรามาดู มาตั้งดิ
เฮ้ยไอ้มันถนัดแต่ไกลดิใกล้ๆไม่เคยสู้อะไรได้แต่คิดอะใกล้ๆได้
สู้ได้ คิดไกลก็ได้แล้วแต่คุณเล่น ไม่เกี่ยวกัน
กูถนัดแต่ไกลดิใกล้ๆเนี่ยเจอเขาแอมอย่าบุกมาอย่าบุก ไอ้เกมขึ้นไปได้ไงพี่โปเหรอ
ได้กินข้าวแล้ว
โปเลย
เด้
ครับ
แล้วคราวนี้
มึงขึ้นไปตรงนั้นได้ไง
ไม่เคยโป
ไปหาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปหาขอไอ้สแลมเขานะคุณ
ฮะ
สแลมมามัดปาก แต่น้ำนิดเดียวแล้ว
เจอกับไก่
ผมกากเกิน
เอาไว้ด้วยกันก่อนเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาแยก
เจอกับไก่ปาก ว่าไงครับไก่ปากพระเจ้ามีดเราครับ
ไม่ทำอะไรไม่ได้กูกากจริงๆยอมรับ
ตายแล้วตั้งสไนด้วยนะเจ๊
ผมกากนะครับต้องยอมรับตัวเอง กากที่สุดนะครับ
นอกจากว่าจะยอมเสียฝากล่องเจาะดูเลย
อยู่ใน
ป้ากูเหลือ
เคเห่าครับ
คน เนาะ แล้วเอาเข้ามาไว้
ป้ากูเหลือหัวแตกอีกแค่สองครั้งเองภารกิจก็สำเร็จแล้วเอามาขอหัวแตกดิ
เอาไว้ไอ้เนี่ย
ขอหัวแตกสองหัวดิ
ร่องเอาไว้หน้าบ้านตรง
ไม่ได้ครับ
โอ้
ถ่ายคลิปอยู่ไหมครับถามจริง
เออถ่ายถ่ายอยู่ถ่ายอยู่แต่ไม่เป็นไรหรอกยังไงแกแพ้อยู่แล้วเพราะแกเป็นไก่
ได้กินข้าวแดงนะลูกเด้อ
ครับ มีเสียงรบกวนขอประทานอภัยด้วยนะครับ เอื้อ
กูไม่ชอบบุกเลยว่ะอย่าบุกดิ
ใครบุกเมื่อกี้กูเล็งแต่ไกล
เอ๊ะกูบอกว่าอย่าบุกมึงก็อย่าบุกดิ
ไม่บุกไม่เคยบุก โอ้กระบาลหลุดอะ
บุกจริงก็ไม่บุกหรอกเฮ้
นี่ไงไม่บุกแล้วเมื่อกี้อยู่ฐานตัวเอง
ถ้าโหดจริง
กระบาลหลุดเลยเหรอปั๊บ
เอออย่ามึงอย่าบุกนะมึงอย่าบุกนะ
เออ กระบาลหลุดเลยเหรอเพื่อน ไม่น่าโดนกับไก่เลยเสียเวลา
เสียเวลาจริงๆเนี่ย
เนาะ
ไก่
ใครไก่ท่านผู้ชมครับใครไก่ครับ
กินแกงเผ็ดไหมลูก
แล้วแต่กินได้หมดแหละ
มึงบุกอ่ะ
บุกอะไรอยู่ด้านล่าง
เอาไว้ตั้งไว้นอกบ้านตัว
ไอ้สัตว์มันไม่ถึง
ด้านอยู่นี่แต่ฐานตัวเองเนี่ย
ให้มันกินอ่ะ
บุกอะไร ท่านผู้ชมครับดูไก่ร้องครับอย่าร้องสิ อย่าร้องสิหนู ไม่เอานะลูกเอาอย่าบุกสิลูก บุกมันไม่ดีนะ เพราะไก่จะร้อง
แอบแอบ
แหมกระสุนลอยมาแต่ไกลเลยนะเพื่อน
เกือบหัวแตกกันที่น้อง
น้องอ่ะเกือบหัวแตกแล้วนะน้อง
รู้ป่ะพอตักราดแล้ว
อ่ะตักว่าแล้ว
กิน
วางไว้วางไว้พ่อไปวางไว้ตรงนู้นเดี๋ยวแม่ด่าว่ากินหน้าคอม
เออกินแล้วก็พอเลย
แม่
เต้ขี้กากทำอะไรครับ
ไม่ไม่นี่กำลังไอ้นั่นอยู่ว่าน้ำมันรั่วไหม
เออลืมไปห้ามบุกครับ
ไม่รั่วใช่ป่ะ
แต่อยู่แต่ตรงนี้ได้ครับ คุณป้าครับโอ้โห ดูครับคิดกับอาร์คครับอาร์คกากขนาดไหนครับ
ปลาอยู่นี่
มึงกากครับผมยอมรับเอง ไม่ใช่กับปืนครับ แต่ถ้าสไนผมไม่ยอมใครนะครับ
มาดิสไนมาสไนเดี๋ยวกูไปฆ่ามึงแล้วกูจะฆ่าตัวตาย มาเปลี่ยนสไน
เด็กๆไปน้องได้ยินนะคอมพูดไหม
โอ้ยทำเป็นหลักอ่ะสไนมา
จบใช่ป่ะ
ข้างบนปั๊บ ขึ้นมาด้านบนก็ได้ปั๊บ
เฮ้ยมันดีมาดี
ห้ามเล็งก่อนห้ามเล็งรอห้ามเล็งรอ บอกว่าห้ามเล็งรอ
โดนบ่
โดนดิขี้โกงอ่ะเล็งรออ่ะ กูกำลังเกิดขึ้นมาอยู่ ไม่รู้เรื่องเลยมึงอ่ะ โอ้ โอ้โหน้อง น้องปาร์คทวายไลท์สปาโคเราครับ
ทำไมอะไรมันเรา
เหลือยี่สิบวิรออยู่ด้านบนเลยห้ามเล็งรอ
เพลครับ
กากไง
กากจริงๆคุณยอมรับ ไปไหนครับไปไหน
โอ้ยิงติด โอ้โหชนะครับ
ยอมรับครับผมกากจริง
แค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
ไปไหน กลัวแล้วมึงอะ
ขอบคุณครับ